สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกัน ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเคยทำไข่ดาวทอดน้ำปลาไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากับไข่เจียวน้ำปลาหวานกันบ้างค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ เป็นเมนูไข่ที่แบบว่าใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างแล้วก็ทำออกมาแล้ว อร่อยเหมือนกัน กินที กินข้าวได้เป็นหม้อเลยนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีไข่ไก่ค่ะไว้เจียวเนาะ มีน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็น้ำเปล่านะคะ อัตราส่วนของพวกนี้เราใช้เป็น1:1นะ ก็คือน้ำปลาเท่าไหร่น้ำตาลเท่านั้น แล้วก็น้ำเปล่าก็เท่านั้นเหมือนกันนะคะ อัตราส่วนเท่าๆกันนะ ก็วัตถุดิบประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะ เราเริ่มจากเตรียมไข่เอาไว้เจียวกันก่อนนะ ในไข่เนี่ยเราจะไม่ปรุงรสชาติเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้รสชาติมันไปอยู่ที่ตัวน้ำปลาหวานนะ ก็ รสน้ำปลาหวานมันค่อนข้างจัดอยู่แล้วนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ตีไข่แบบเวลาเราเจียวไข่ทั่วไปเลย แล้วเดี๋ยวเราเอาเขาไปทอดบนกระทะกันได้เลยค่ะ ส่วนเวลาเจียวไข่นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าชอบไข่เจียวแบบเหี่ยวๆฟีบๆ หรือว่าชอบกรอบๆนะคะ สำหรับเมนูนี้เนี่ยเราอยากให้เขามีความกรอบนิดนึงนะ เพราะว่าเวลาไปเจอกับน้ำปลาหวานเนี่ยมันจะได้ไม่แบบเหี่ยวจัดจนเกินไปนะคะ อันนี้เราก็ตั้งน้ำมันแล้วก็ใส่น้ำมันให้เยอะหน่อย แล้วก็รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ของเราลงไปได้เลย ตอนนี้นะคะเราก็ทอดจนไข่เจียวเนี่ยกรอบดีแล้วนะคะ ทอดไข่เจียวกรอบๆง่ายมากเลย เคยมีสอนแล้วไปดูได้นะ ปกติเวลาเราแบบตั้งน้ำมันให้ร้อนใช่ปะ เราก็ รอจน เทไข่ลงไป แล้วก็รอจนไข่เขาเปลี่ยนสีอะ แล้วค่อยพลิกกลับด้าน แล้วก็พลิกกลับมาอีกทีก็จะได้ไข่เจียวกรอบๆแบบนี้เลยนะคะ คือใส่ไปแล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเยอะอะ ไม่ต้องไปคน ไม่ต้องไป คอยพลิก แบบพลิกไปพลิกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละ พอทอดไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาทำตัวซอสน้ำปลาหวานกันนะคะ วิธีทำก็ง่ายมาก ใส่น้ำปลา อ๋อ น้ำเปล่า น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน จนกว่าซอสน้ำปลาหวานเนี่ยจะมีความแบบเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ง่ายมากนะ เปิดไฟแล้วก็คนเลย เป็นเมนูที่ทำกินบ่อยพอๆกับไข่ดาวน้ำปลาเลยนะ ไข่ดาวราดซอสน้ำปลานะคะ บางทีเราอยากกินอะไรง่ายๆที่แบบมันอร่อย เนี่ยนะคะเราก็จะคนจนกว่าซอสของเราจะมีความข้นขึ้นมานะคะ คือมันไม่ได้ใสแจ๋วเหมือนตอนแรก แต่ก็ไม่ได้หนืดเกินนะคะ อันนี้ต้องระวังด้วยเพราะว่าพักให้เขาเย็นแล้วเขาจะมีความหนืดมากขึ้นกว่านี้อีกนะคะ กลัวมันจะหนืดเกินเนาะ เอาแค่นี้แหละกำลังดี แต่จริงๆก็แล้วแต่คนบางคนชอบใสกว่านี้ หรือว่าบางคนชอบหนืดกว่านี้ก็ลองปรับเอานะคะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราสามารถเอาไปราดตัวไข่เจียวของเราได้เลย นี่ก็จะเป็นหน้าตาของไข่เจียวที่เราทอดเอาไว้นะคะ เราก็เอา น้ำปลาหวานมาราดได้เลย เขาก็จะมีความเค็มๆหวานๆ พอราดซอสน้ำปลาเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เพื่อนๆมันอร่อยมาก มันเข้ากันได้ดีมาก ไข่เจียวกรอบๆกับซอสน้ำปลาเค็มๆหวานๆนัวๆเนี่ยนะคะ ลองเอาไปทำกันดูรับรองว่าจะต้องติดใจแน่นอนเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ